สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ยดู วันนี้มาอยู่ในสวนอีกแล้ว ทำอะไร
ลุก
<laughs> พากันย้ายผักในบ้านมาแล้วก็มาลงข้างนอกเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกได้ผลหรือเปล่าเนาะ <laughs> ปลูกผักเมืองหนาวพี่น้องมา ปลูกกันหน่อยปลูกกันหน่อยจ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือนี่ ส่วนเจ๊ก็จะเก็บหญ้า ถางหญ้าไปเนาะ นั่นก็ขุดสายขุด เอาผักย้ายผักมาก็มาดูซิว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า เราจะเอามะเขือลงมาเนาะ มะเขือนี่ก็มีดงมีดอกดูใบสิ
ดูซิปีนี้มันจะรอดไหม
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ แต่เจ๊ว่ามะเขือยาวมะเขือพวงเนาะ มันจะปลูกยากอะเนาะแต่ก็อยากปลูกก็แหละ <coughs> เราก็ได้ขนผักเราออกมาแล้วนี่ดู มีพริกนะลงพริกเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ มีพริกเอามาลงแล้วจ้ามีฟักทองเนาะ ฟักทองแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู มาอัปเดตไอ้นี่ด้วยต้นอะไรนะ ต้นมันฝรั่งที่เราปลูกกันเนาะตอนนี้แบบสูงแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง ปูนดินขึ้นไป ป้องกันแสงไม่ให้แสงมันไปโดนหัวมันอะ ถ้าโดนหัวมันตัวเองรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรมันจะเป็นสีเขียวมันจะเป็นพิษหรือเปล่า
เหรอ
ใช่มันต้องปูน
อ๋อถ้ามันเป็นเขียว
เอาดินขึ้นกลบไว้ถ้ามันเป็นสีเขียวเขาไม่นิยมกินเห็นป่ะมันเป็นพิษ นั่นโอ้โหเหยียบไปนั่นเหยียบ อันนั้นสงสัยเราจะต้องปลูกตรงร่มหน่อยไหมมันไม่ชอบร้อนไหมอะ ชอบร่มนิดหนึ่งป่ะ
มันชอบหรือไม่ชอบ
เราลองปลูกดูเนาะ ผักแพ้ว <laughs> เอามาปลูกไว้ข้างนอกเพื่อนๆจ้ะ มันเริ่มร้อนแล้วเนาะ ดูหญ้าขึ้นเยอะมากเลยตอนนี้ก็พยายามเก็บหญ้าให้เยอะที่สุดแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวจะให้ดูการลงแปลงผักของเราจ้า
หลบ
นี่เห็นไหมมีพริกมีอะไรเยอะแยะเลย อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> มะเขือของเรา
หลบแล้ว
ถอนหญ้าค่ะพี่น้อง นี่ก็คือถั่วลันเตาของเราเนาะออกละงองระแงงนะจ๊ะ เราปลูกตรงนั้นบอก
ยายบอกว่าให้ร่มๆเนาะ
เอาร่มนิดหนึ่งแหละเพราะว่าถ้ามันร้อนต้องแบบ อากาศมันร้อนเกินมันไม่ดีโดนแดดมากอะ่ะ
ลม
สวีเดนถ้ามันร้อนมันร้อนจริงๆนะพี่น้อง ดูสิไอ้เวอร์คนึงของฉันนี้ มาถอดเวอร์คนึงพี่น้องจ๋า ถอดเวอร์คนึงออก ไหล นี่อันเนี้ย มันยากมากเลยเนาะ
มันต้องขุดกอมันออก
ขุดราก ขนาดเมื่อวานขุดกอออกแล้วนะ เอาออกยากมากเลย ภาษาอะไร
นี่แต่อย่างนี้เป็นไง
ฮะ
ไปเถอะนะ เดี๋ยวแยกไว้ก่อน ผอม ขอโทษทีครับ
ยังทำอะไรแปรด
เปรตเปรต
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอ็กโคไหมเพื่อนๆเอ็กโคเอ็กโค
เปรต
โอ้นี่เนาะ เก็บหญ้าถอนหญ้าออกพี่น้องจ๋า ค่อยๆทำไปวันละนิด
ตอนปีที่แล้วเราปลูกสลัดเนาะ ปลูกสลัดอะเห็นไหม
มันก็พอได้กินอยู่
ตัวทากันแล้วมันจะกินหมด จ๋าเนาะ วินมุกนะ
ตั้งเธอเหรออันแค่จะหน้าบ้านเหรอ
โจ
ที่ตรึงไป แต่จริงก็ตั้งอ้อยกระปูนเลิงไป นี่โมดักเลยกันเนี่ยแต่
ไม่
ฮะ
นี่ก็ ปีឆ្នាំក៏នោះក៏មកនោះផ្លែវាអីដូចនេះ
อันนี้นะคะแพลมแล้วแต่ ปี
ปีนแพลนาแพลละโก พอดูโทรศัพท์เยอะเลือดออก
เนื้ออยู่ คอยเป็นหลัก
เนี่ย
เกียนทีเดียว
ไปเวลาคุณเจ้าบอก
คอยเป็นหลักเจ้า
แล้วแต่พี่ วิบัก ไปรดน้ำมัน รดน้ำมัน
ปลูกตามสถานภาพเลยพี่น้อง โอ้ร้อนเนาะร้อนไหม เองร้อนป่ะ เออร้อนนะ
แบบสกราวสกราว
นี่ค่ะอยู่ชนบท
ลูกที่นี่
ก็เป็นอย่างนี้เราก็ปลูกอันนี้คือมันฝรั่งเพื่อนๆจ๋าที่เราปลูกเอาไว้ตอนนู้นเนาะ ตอนนี้ก็โตแล้วเราก็จะมา เก็บหญ้ารอบๆนิดนึงเนาะ มันฝรั่งต้องการการดูแลนะจ๊ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมลมดีดีวันนี้สดชุ่มชื่นสดชื่นมากเลย เสียงลมอาจจะแรงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า จังซี่แหละอยู่ชนบท <laughs> แดดตรงนี้ไม่ค่อยมีเลย อันนี้มันเป็นดินที่เราพรวนอะไรพรวนไว้แล้วเนาะมันก็จะเก็บหญ้าได้ง่ายนิดหนึ่งเนาะ อุ้ยมีดอกแล้วเนี่ยตัวเองมาดูสิมันมีดอกแล้วเนี่ย นี่เพื่อน นี่ออกดอกแล้วนี่นะนี่ ดอกของ มันฝรั่งนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพื่อนๆจ๋าพาเพื่อนๆมาปลูกผักในต่างแดนจ้า เก็บยงเก็บหญ้าไป เนาะ นั่นก็คือน้องสาวเนาะ มาเรียนรู้ปลูกผักด้วยกันเพื่อนๆจ๋า มาทดสอบทดลองกันแหละ ปลูกไว้ขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็อยากให้ขึ้นอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเราจะมีผักอะไรมาลงเนาะอยากจะได้อะมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศเจ๊ยังไม่ได้เพาะเลยเพื่อนๆ อันนั้นก็คือแตงเราพยายามเอาแตงที่เราเพาะ ตอนนู้นตอนที่เราปลูกเนาะ มันเกิดยากมากเลยเพื่อนๆเนาะแต่ถ้ามันเห็นแค่ดอกเราก็ภูมิใจแล้วนะ <laughs> ถือว่าความสำเร็จอะมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเราเอาไปวางแบบนั้นเดี๋ยวมันจะเลื้อยขึ้นต้นไม้หรือว่าใช่ไหม
และ
มันก็จะออกมันจะกลายพันธุ์จากแตงกวาเป็น ลูกพรุนนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อันนั้นก็จะเป็นอะไรนะ ถั่วลันเตาแล้วเนาะที่น้องสาวยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนั้นอ่ะก็จะเป็นถั่วลันเตาเพิ่งออกมากระย้อมกระแยมจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปเอา ปุ๋ยไก่เนาะ ปุ๋ยมูลไก่มาโรยๆเขาอีกแล้วเราก็จะรดน้ำนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้มันฝนไม่ค่อยตกไง เดี๋ยวมันก็จะแห้ง สดชื่นมากเพื่อนๆฟังเสียงนก ดูสิ คนสู้ชีวิตอีกคนหนึ่งนะพี่น้องน้องสาวเจเอง เจพาเขามาลำบากด้วยกันเนี่ยเจเนาะ
มันจะแตกกิ่งไม้เนี่ย
ไม่รู้อันนี้คือมะระของเจเองนะคือเขาออกไม่ทันเจกินนะคะเพื่อนๆจ้ะ sorry นะมะระนะ เดี๋ยวเราจะพยายามมาบ่มเขาอีกทีหนึ่ง
ตัดยอดออก
ไม่เราต้องเอาเหล็กนี้ออกเลยแหละ เราก็ปล่อยให้เขา
ลงดินไปเลย
ใช้ชีวิตใช่เราลงดินแล้วให้เขาเลื้อยขึ้น ตาม
มันจะทนหนาวได้บ่
ไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ต้องลองดูเนาะ
ตายก็ไม่เป็นไร
<laughs> พวกตายก็ไม่เป็นไร โอ้ นี่ก็เป็นกะเพราเนาะนี่ กะเพราที่เราเพาะเองนะคะอันนี้เป็นเอามาเพาะเองนะคะแล้วก็ <laughs> อันนี้ก็ คืออะไรนะ ผักแพรวเนาะ พริกออกดอกเยอะมากเพื่อนๆเจ๊ใช้ จุลินทรีย์ที่เจ๊ผสมนะคะรดมานี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่า ผลมันจะติดเยอะไหมมันเป็นพันธุ์เตี้ยนะพริกอันนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้แบบปลูกเยอะอะไรเนาะปลูกแค่แบบว่าพอมีความสุขอะเนาะ <laughs> อยากปลูกเยอะอยู่จ้ะ แต่ไม่มีสถานที่ปลูกเยอะเนาะก็ใช้สถานที่แบบนี้ ลงให้มีความสุขนี่ไงเขากำลังแตกเนาะนี่ สงสัยเราต้องตัดพวกนี้ออกไหม ตัดออกเลยเพราะว่าเขาเป็นคนกินไง
มันจะแตกใหม่
เขาเก็บกินเองแหละนี่ตัดนี่ออกนี่
ต้องเอามันลงดิน
ตัดนี่ออกไหม
ให้รากมันชายลงดิน
ก็เราก็ขุดออกเลยก็ได้มั้ง ขุดดิน มันไม่ชอบแดดเยอะไหมอ่ะ เอาแบบพอดีพอดีอ่ะ
แล้วแต่เดินเดแล้วแต่ม
ดูมะเขือของเจ๊มันแตกเพื่อนๆจ้ะ มะเขือเปราะของเราเดี๋ยวเราไปชมนะจ๊ะ ดูใบ <laughs> จะได้กินหรือเปล่าเนาะนี่นะ นี่นะ
พันดูไบ
<laughs> พันดูใบเพื่อนๆจ้ะใหญ่โตโมโหลานแต่เดี๋ยวเจ๊ก็จะมาตัดเขาออกเนาะ ตัดเขาออกอีกเพื่อให้ใบข้างล่างเขาแตกเนาะ ก็ต้องตกแต่งหน่อยมาดูด้านนี้กันนี่ อันนี้คือมันฝรั่งที่ จะไปเก็บอีกทีหนึ่งตอนหน้าใบไม้ร่วงเนาะ ส่วนอันนี้เป็นมันฝรั่งที่เราจะเก็บได้เร็วๆนี้เนาะนี่ทำ เราปลูกมาไว้แบบ กิน summer เนาะอันนี้เจ๊ได้มาจากร้าน พันธุ์ผักนะคะ คือ พี่เขาก็ใจดีเขาแถมมานะคะเพื่อนแล้วก็บอกว่าลองเอาอันนี้ไปปลูกดูนะคะนี่มันปลูกแล้วขึ้นแบบขึ้นเร็วมากมันแตกต่างกันมากเลยค่ะ นี่ มันเป็น มันฝรั่งสำหรับหน้า summer ค่ะแล้วก็ ไปดูมันฝรั่งหน้าหนาวกันค่ะ นี่เพิ่งออกมานิดเดียวดู ออกมานิดเดียวเกลี้ยวกราดมากเลยเพื่อนๆนี่ดู <laughs> แห้งมากแห้งแกรก นี่เนาะ ก็จะปลูกไว้อย่างเงี้ยให้เขาขึ้นแบบธรรมชาตินี่ก็คืออะไรนะเนี่ย ฟักทองนะจ๊ะ พอเราย้ายมาเขาก็จะมีอาการเหี่ยวเฉานะจ๊ะ <laughs> ก็ค่อยดูว่าเขาจะฟื้นตัวไหมคะ อันนี้คือ มะเขือเปราะที่เจ๊ตัดใบใหญ่ๆออกแล้วนะคะใบก็จะเริ่มแตกมาใหม่เนาะ นี่ก็พริกที่เพาะเองแล้วเจ๊ก็มาดัดมาเด็ดยอดออกเนาะ เด็ดยอดแล้วกินเลยนะ <laughs> นี่แหละค่ะก็เป็นชีวิตของแม่บ้านต่างแดนนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ค่อยๆปลูกค่อยๆทำไป มีเวลาก็ปลูกนะคะ ค่อยๆทำไปมีความสุขเนาะ เอาละค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะจ๊ะ มาเจอกันใหม่คลิป ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะทุกท่านอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้เจ้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ